ที่เขาว่าห้อยพระขุนแผนแล้วมีเมียมากจริงไหม วันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังครับผม ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดติดตามทั้งหมดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ และผมก็มีกิจกรรมนะครับ คือแจกเป็น background นะครับ เป็นยันต์มหาเศรษฐีนะครับสำหรับท่านที่เข้ามากดติดตามนะครับ คือ YouTube TikTok แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ คุณสามารถที่จะแคปหน้าจอนะครับ แล้วส่งมาที่ Facebook Fanpage PU108 เพื่อที่จะได้รับ background นะครับ เอาไปใส่ไว้ที่มือถือเพื่อเป็นสิริมงคลครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เอก ธนกรครับซินแสรวยง่ายครับหรือว่าฮวงจุ้ยรวยง่ายแต่ชื่อในแวดวงการสักยันต์ของผมคืออาจารย์เอก ธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษี108บางซื่อครับ วันนี้เราจะมาคุยกันนะในประเด็นหัวข้อเรื่องห้อยพระขุนแผนแล้วมีเมียมากจริงไหม ก็ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับว่าตั้งแต่อาจารย์เด็กๆมาโตขึ้นมาก็มักจะได้ยินคนแก่หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ มักจะพูดกันนะครับว่า เฮ้ยไอ้นี่แขวนขุนแผนนะมีเมียมากมีเสน่ห์มากเหมือนขุนแผน นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกท่านผู้ชมครับว่าใครที่ ดูหนังขุนแผนก็จะเห็นเลยครับว่าขุนแผนนี่เป็นผู้ที่ เรียนเวทมนต์คาถาตั้งแต่อายุยังน้อยนะหรือเรียกว่าเณรแก้วใช่ไหมเณรแก้วก็ เรียนพระเวทอาคมนะบิดาชื่อขุนไกรนะก็เป็นทหารหาญผู้แก่กล้าวิชาอาคม นะเณรแก้วก็คือ พายแก้วหรือว่าเณรแก้วเนี่ยฮะก็คือขุนแผนในช่วงวัยเด็กเองนะครับก็ได้ร่ำเรียนวิชาจากแม่ทองประศรีก็คือแม่ของตนเองนะครับ คราวนี้เรียนวิชาก็มีอาคมแก่กล้านะแล้วก็ไปต่อวิชากับหลวงพ่อคงนะหลวงพ่อคงเนี่ยที่สุพรรณบุรีนะครับ ก็ไปต่อวิชานะเขียนผงปัทมมานี่คือเรียนจากแม่ทองประศรี นะครับบอกว่าตั้งแต่อายุน้อยเรียนมาหมดนะฮะวิชาคงกระพันชาตรีแคล้วขาดลบผงปัทมังเขียนอักขระขอม นะณจางงางต่างๆเมื่อไปบวชเรียนก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเณรที่มีลูกคอมีชั้นเชิงในการเทศนะครับผู้บอกว่าผู้คนทั้งหลายเนี่ยที่แห่แหนกันมาฟังเทศ ต่างต้องมนต์สะกดนะครับในวิชาสาธิกาลิ้นทองนะจางงังนะรูปกายนี่เปล่งประกายมีผิวพรรณเป็นที่รักแก่คนที่พบเห็นทั้งหญิงทั้งชาย นะครับก็เป็นนิยาย พื้นบ้านที่เล่ากันมาแต่คณาจารย์ท่านก็ เอาคุณสมบัติ เอาความที่ขุนแผนเนี่ยมีอาคมขลัง มาจัดสร้างเป็นพระขุนแผน แถมในตำนานนิยายเนี่ยท่านยังว่าเป็นผู้ที่มีเมียมากนะครับ ไปแห่งหนตำบลใดไปรบที่ใด ด้วยความที่เป็นชายชาติทหาร แถมยังมีอาคมแก่กล้า มีเขาเรียกว่าคารมคมคาย ที่ทำให้สตรีนารีทั้งหลาย ได้พบเจอแล้วก็ต้องหวั่นเขาเรียกหวั่นไหวหวาดหวั่น หวาดหวั่น นะครับ คราวนี้คณาจารย์ท่านก็มาจัดสร้างเป็นพระขุนแผน แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ความเป็นจริงแล้ว คนที่ห้อยพระขุนแผนนี่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนเจ้าชู้เสมอไป หรือไม่ได้หมายความว่าพระขุนแผนนี้ จะบันดาลดลให้คุณเป็นคนเจ้าชู้ก็ไม่ใช่นะครับ แต่เขาว่าไปแห่งหนตำบลใดจะเป็นที่รักนะครับ เป็นที่เมตตา ต่อบุรุษและ ผู้หญิงทั้งปวง ขุนแผนนะครับ มีลักษณะเป็นชายชาติทหาร ถ้าคุณห้อยขุนแผนนะครับ คุณก็ทำงานเกี่ยวกับอะไร ขันอาสาดี เป็นเจ้านายตัวเองดีนะ คือเขาเรียกว่าการขันอาสานี่เป็นไง คือก็ทำงานบริการทั้งปวงถูกไหมครับ พบปะเจอคนนี่ก็ได้ คนที่ทำธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจ นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกัน แต่ว่า ก็จะไม่ค่อยอยู่กับที่นะครับ เหมาะกับคนที่ไม่ได้ทำงานอยู่กับที่ ทำงานที่ขึ้นเหนือล่องใต้บ้าง หรือว่าไม่ได้ทำงานนั่งโต๊ะนะ เหมาะกับคนที่ทำงานแบบเขาเรียกว่าอะไร พบเจอคนนะ คนที่ห้อยขุนแผนเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่พบปะเจอคนมากๆ ไม่ว่าชายหรือหญิงเนี่ย ก็จะค่อนข้างเหมาะกับคุณ และถ้ายิ่งคุณไม่กลัวไม่เกรงในเรื่องของอุปสรรคปัญหาอะไรที่คนอื่นเขาว่าทำยาก คุณลุยเลยนะครับ คุณก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ เช้ามาคุณรัตนาพระบารมีของพระขุนแผน พระขุนแผนเนี่ยนั่นถ้าเป็นในรูปเนี่ยจะเป็นที่อาจารย์จัดสร้างนะ แต่ว่า พระขุนแผนโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะสร้างเป็นรูป พระพุทธรูปด้านหน้าถูกไหมครับ ทางด้านหลังจะเป็นนะเป็นยันอะไรก็แล้วแต่นะก็มีหลากหลายกันไปจะเป็นขุนแผนพายกุมารหรืออะไรก็แต่ว่าลักษณะรูปลักษณ์เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเขาสร้างเป็นรูป ส่วนใหญ่ก็คือเป็นรูปพระพุทธชินราช แต่ว่าก็จะเป็นซุ้มใหญ่ๆหน่อยอะไรแบบนี้นะ หลักการสำคัญก็อารัธนาพระบารมีของคุณพระพุทธเจ้า นะ แล้วก็อารัธนาถึง เราเรียกว่าเทพขุนแผนนะ เราเรียกว่าเทพขุนแผน เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสไป ฟังหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเคยพูดเอาไว้ในเรื่องของ ท่านได้พบเจอขุนช้างได้พบเจอขุนแผน นะ ในตอนที่ท่านไปเที่ยว จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เจอเป็นลักษณะของกายทิพย์นะครับ กายทิพย์หรือว่าดวงจิต ก็มีโอกาสได้ สอบถามได้พูดคุย กับขุนช้างว่าเนี่ยถ้าว่าขุนแผน เจ้าชู้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะก็ขุนช้างแล้วขุนช้างว่าไม่ถูกกับขุนแผนแย่งเมียกันนะครับ จริงหรือเปล่านะฮะหลวงพ่อฤาษีดำก็ ถามนะครับถามดวงวิญญาณของขุนช้างนะขุนช้างบอกว่าโอ้ที่เขาเรียกว่าขุนช้างนี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่า ตัวเองเนี่ย ได้ เขาเรียกอะไรมียศในเรื่องการดูแลช้างนะถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะถ้ามีใครมีโอกาสเขาลองไปฟังดูแต่เขาว่าขุนแผนเนี่ย หรือว่าพายแก้วหรือว่าไอ้แก้วเนี่ยนะหรือว่าขุนแผน แสนสะท้านเนี่ย เป็นผู้ที่มี เขาเรียกว่าเป็นคนใจดีมีฝีมือ นะไปที่ไหนก็ทำบุญนะเป็นคนทำบุญซะหมดเลยนะมีเงินมีทองก็ช่วยเหลือผู้คนทั้งหลายคนก็เลยล่ำลือกัน นะก็ประมาณแบบนี้นะแต่คราวนี้ ด้วยความที่เวลาถ้าเราห้อยพระขุนแผนที่อย่างเมื่อกี้อาจารย์เล่าไปว่าเรารัตนาถึงเทพขุนแผนรัตนาพระพุทธเจ้าเป็นที่สุดแล้วก็ขอให้เราเองเนี่ยมีเสน่ห์ นะมีเสน่ห์ไปไหนปุ๊บเรามีน้ำจิตน้ำใจนะครับให้ความช่วยเหลือผู้คนทั้งหลาย ไม่ว่าชายหรือหญิงไม่ทำหน้าบึ้งตึงนะไปไหนก็จะมีคนรักเรา นะเข้าไปเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก่อนนะครับมันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาได้นะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าแหมแขวนขุนแผนแล้วจะมีเมียมากนะ แต่ก็ไม่ใช่บอกว่าโอ้ยแขวนขุนแผนแล้วไอ้ที่มีเมียมากนี่ไม่จริงอันนี้ก็ไม่ใช่ เพราะอาจารย์ก็เห็นมามากต่อมากแล้วนะครับอย่างเช่นลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยโสดมาเป็นเวลายาวนานเนี่ยพอเอาพระขุนแผนไปห้อยก็ปรากฏว่าก็มีแฟนก็มีคนรักเข้ามา แต่ ในช่วงที่เขาเองมีคนเข้ามาคุยมีอะไรแบบนี้เขาก็จะมาเล่าให้อาจารย์ฟัง ว่าอาจารย์ครับเนี่ยผมเนี่ยจากที่ไม่เคยมีผู้หญิงเข้ามาคบนานแล้วปัจจุบันก็มีเข้ามาคุยประมาณ 2-3 คน แต่คราวนี้อาจารย์ก็จะเตือนเขาครับเตือนสติเขาบอกว่าเฮ้ย เครื่องรางของขลังไม่ว่าจะเป็นพระขุนแผนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์ให้เอาไปใช้เนี่ย นะเป็นเครื่องรางของขลังที่ เขาเรียกว่ามีพุทธคุณทางมหาเสน่ห์ก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าให้เราไปทำผิดศีลแล้วทำให้ผิดศีลเนี่ยลงนรกถูกไหมลงนรกแน่ๆนะครับเวลาที่เรามีคนเข้ามาคุยก็จริง แต่ถ้าจะให้ดีก็คือเลือกสักคนหนึ่งแล้วก็โฟกัสครับนะโฟกัสเลือกเขาเลือกคบคนเดียวครับเพราะว่า ต้องบอกท่านผู้ชมครับว่า กรรมมันมีจริงๆถ้าคุณคบกันหลายๆคนคือพระขุนแผนที่คุณห้อยถ้าคุณอาราธนาเป็นนะครับถึงคุณพระพุทธเจ้าเป็นที่สุดรัตนาเทพขุนแผนไปแห่งหนตำบลใดขอให้มีคนมาเอ็นดูรักใคร่เมตตาเสน่หา คำว่าเสน่หาในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะจับเขาทำเมียแบบนั้นมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ เราก็เลือกคบสักหนึ่งคนแล้วก็ไม่ทำให้เขาผิดหวัง ไม่ทำให้เขาเสียอกเสียใจ เพราะกรรมนั้นมีจริงนะกรรมนั้นมีจริงเป็นของแท้แน่นอนครับนะถ้าเราไปแย่งเมียเขานะครับแย่งเมียเขาแย่งเมียใครเข้ามา ผลกรรมก็ต้องเล่นงานคุณในวันที่คุณจะเอาจริงคุณก็จะต้องถูกเขาแย่งไปเหมือนกันนะครับในหลักการเดียวกัน คุณห้อยพระขุนแผน คุณได้ดูหนังขุนแผน แล้วคุณก็เห็นว่าขุนแผนไปรบเสร็จปุ๊บปรากฏว่ากลับมาเมียตัวเองก็ถูกแย่งไป เป็นคติสอนใจอย่างหนึ่งครับว่าทำงานหาเลี้ยงชีพก็จริงทำงานตามหน้าที่ก็จริง แต่ก็จะต้องใส่ใจครอบครัวครับนะการใส่ใจครอบครัว ใส่ใจดูแลนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง เขาเป็นอื่นไปแล้ว ท่าน จะเขาเรียกทำแบบขุนแผนไปแย่งกลับมาไปยื้อกลับมา ในหลักวิชาอาจารย์เขาเรียกว่าต่อกรรมต่อกรรมคืออะไร ถ้าพูดกันง่ายๆ คุณก็รับสภาพว่าเขาจะเป็นผู้หญิงที่มีผัวสอง นะมีผัวสองผัวสามก็แล้วแต่ แต่คุณรับสภาพใช่ไหมถ้าคุณรับสภาพเขากลับมาคบกับคุณ เดี๋ยวก็ไปมีคนใหม่ คุณจับได้ คุณก็ บอกให้เขาเลิกแล้วเดี๋ยวก็ไปมีใหม่ นะหรือว่าไอ้ที่หนักกว่านั้นก็คือเหมือนในหนังขุนแผนเลยขุนแผนมีเมียใหม่ไอ้เมียเก่าก็ไม่ไป ไอ้เมียเก่าก็ยังตัดใจไม่ได้ด้วยเหตุของกรรมเป็นเครื่องพันธนาการ นะเป็นไงยุ่งกันใหญ่เลยคันนี้ นะสรุปนะครับการห้อยพระขุนแผนเนี่ย ถ้าเรา มีการรัตนาบอกกล่าวพระพุทธเจ้านะครับบอกกล่าวเทพขุนแผนไปไหนก็เป็นที่รักถ้าเรารู้จักเอาความเป็นที่รักนี้ไปประยุกต์ใช้ครับให้เกิดประโยชน์เช่นเราค้าขาย นะครับป้าป้าน้าน้าทั้งหลายลูกค้าทั้งหลายทั้งสาวแก่แม่ม่ายชายและหญิง ก็จะมารักใคร่เอ็นดูเมตตาแล้วเรารู้จักใช้คำว่าเมตตาให้ถูกกาลเทศะ นะไม่ใช่ว่าข้ามเส้นไปเป็นผัวเขาหมดอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็เลือกใช้ให้เกิดคุณประโยชน์ ก็จะทำให้เกิดความร่ำรวยเกิดยอดขายที่ดีได้ หลักการเดียวกันนะถ้าเราใช้ผิดวิธี มันก็จะมีเมียมากแล้วครับนะก็จะมีเมียมากแล้วครับแต่กรรมนั้นเป็นของเที่ยงแท้และแน่นอน อาจารย์บอกท่านผู้ชมเลยครับว่า ถ้าคุณ มีเมียมาก เมียคนไหนที่คุณรักมากเขาก็จะ มีผัวมากเช่นกัน อาจารย์ก็พูดแบบนี้เลยนะพูดแบบว่าเป็นความสัตย์จริงที่เคยเห็นมา เพราะฉะนั้นเอง เราก็ต้องจำไว้อีกอย่างนึงครับอย่างนี้ว่าพระขุนแผนที่เราอาราธนา หรือเราใส่ก็ไม่เกินกรรมไม่เกินกรรมในที่นี้คือถ้ากรรมเดิมเรากระทำเอาไว้ว่าหักอกเขาไว้ ในตอนที่คุณมีคนเข้ามาคุยคุณก็จะอาจจะมีคนเข้ามาคุยมากมายครับ แต่ในวันหนึ่งที่คุณต้องการความรักแท้ ความรักที่จริงใจจริงจัง มันก็อาจจะ ฟาวไป นะครับเล่ามาถึงตอนนี้บอกคาถาซะหน่อยนะคาถาในการรัตนาพระขุนแผน นะท่องนะโมสามจบครับนะท่องนะโมสามจบเอาพระขึ้นมาพนมไว้ในมือ ท่องนะโมสามจบแล้วท่องนะครับว่า สุนะโมโลนะโมพุทธายะ นะเมตตาจิต นะอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะพระคาถาบูชาขุนแผนนะครับ สุนะโมโรนะโมพุทธายะ นะเมตตาจิต นะครับเวลาเราท่องนะเราก็ใจเราจับภาพพระพุทธนะครับหรือว่ารูปพระขุนแผนนี่ก็ได้นะครับใจจับภาพเห็นให้ชัดเลยนะครับ ให้นึกเห็นเป็นแสงสว่างคุมตัวเราเลย เสร็จปุ๊บเราก็เอามาคล้องคอหรือว่าเราลูบหัวนะบางคนเนี่ยพอใส่สร้อยคล้องคอเสร็จปุ๊บพนมมือท่องอีกครั้งหนึ่งนะ สุนะโมโรนะโมพุทธายะนะเมตตาจิตท่องนะครับ6ครั้งหรือว่า9ครั้ง นะครับ6ครั้งหรือ9ครั้งหรือถ้าใครที่ เขาเรียกว่าอะไรมีความเชื่อมั่นท่องไปเลย21ครั้งนะครับ จากนั้นเป่าลงที่ฝ่ามือของเรานะครับเป่าลงที่ฝ่ามือของเราลูบตัวเลยครับนะลูบตั้งแต่หัวลงไปแล้วก็ลูบแขนนะครับบางคนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าขนลุกขนพองเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นอานุภาพเป็นพลังที่เรา สวดแล้วบังเกิดมีณเมตตากับตัวนะครับเล่ามาทั้งหมดนี้ก็คิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยก็ได้คำตอบแล้วนะครับว่าห้อยพระขุนแผนแล้วจะมีเมียมากจริงไหมนะครับแต่ก็บอกอีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งที่ต้องรู้ไว้เลยนะคนที่ห้อยพระขุนแผนก็ต้องแต่งตัวแต่งเนื้อแต่งตัวฉีดน้ำหอมให้มันมีความสะอาดน่าหลงไหลหน่อยนะครับบางทีเราห้อยพระขุนแผนก็จริงนะครับห้อยร้อยองค์ถ้าเราสกปรกนะครับพูดจาหยาบคายไม่ให้เกียรติผู้คนทั้งหลายจะเป็นที่รักก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เอาล่ะนะอาจารย์ก็เล่ามาถึงประมาณนี้ท่านใดที่อยากจะรู้สิ่งใดก็ส่งคำถามเข้ามาถามได้นะครับหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอทำเกี่ยวเรื่องการสักยันต์บ้างโหราศาสตร์บ้างอะไรบ้างอยากรู้อะไรก็ถามมานะครับส่วนท่านที่อยากจะสักยันต์กับอาจารย์สำนักสักยันต์ของอาจารย์อยู่ที่บางซื่อกรุงเทพนะครับผมแล้วก็ค่าสัก 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทอาจารย์เลือกให้แต่ถ้าเลือกเองราคาตามจริงก็ 2,000 3,000 แล้วแต่ความยากความง่ายของยันต์ประเภทนั้นๆนะครับ เอาล่ะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าท่าน อยากจะดูดวง อยากจะปรึกษากัน ก็เบอร์ทางด้านหน้านะครับ หรือว่าท่านอยากจะบูชาพระขุนแผนนางพิมพ์ของอาจารย์ ก็สามารถติดต่อบูชาได้นะครับ 1,300 บาทนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตทำการสิ่งใดจงสำเร็จประการสวัสดีครับ